สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับรถ Ford นะครับประจำศูนย์ Ford พระประแดงนะครับเครือออโต้แกลเลอรี่นะครับวันนี้นะครับก๊อฟจะมานำเสนอนะครับเป็น Ford Ranger นะครับ Wildtrak นะครับ เครื่องยนต์นะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับกำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับแรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับคันนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับหก สปีดนะครับ มาเดี๋ยวก็พาชมนะครับว่าคันนี้แต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้างนะครับ คันนี้นะครับลูกค้านะครับใส่นะครับครอบไฟหน้านะครับเป็นสีดำด้านนะครับเพื่อให้ ตัวรถนะครับด้านหน้าดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวกระจังหน้านะครับลูกค้าเลือกเป็นกระจังหน้าเดิมมาจากโรงงานนะครับ รถรุ่นนี้จะมีเซ็นเซอร์หน้ามาอยู่แล้วนะครับสี่จุดนะครับไฟตัดหมอกมีมาอยู่แล้วนะครับ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์อยู่แล้วอุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นซุ้มล้อนะครับขนาดหกนิ้วนะครับเป็นสีดำด้านนะครับลูกค้าเลือกแบบเรียบนะครับ กระเถิบลงมานะครับล้อนะครับลูกค้าเปลี่ยนล้อนะครับเป็นล้อคอสมิกนะครับนี่เป็น สีดำเงานะครับก้านนะครับ milling สีเงินนะครับจับคู่กับยาง Monster เอ ที สองนะครับขนาดสิบแปดนิ้วสเปคยางก็สองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะครับ อันนี้ก็เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ มือเปิดราวหลังคา sport bar นะครับนี่ สวยงามแบบนี้เลย ด้านท้ายนะครับลูกค้าก็เพิ่มเติมนะครับก็จะเป็น ครอบไฟท้ายนะครับเป็นสีดำด้านนะครับ กันชนท้ายก็มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับพร้อมเซ็นเซอร์นะครับแต่ตัว Wildtrak ก็จะมี กล้องนะครับกล้องถอยนะครับอ่า built-in มาที่โลโก้นะครับออกจอกลาง Wildtrak นะครับต้องบอกเลยนะครับเป็นรถที่สวยอยู่แล้วนะครับ แต่งไม่ต้องมากก็สวยงามนะครับคันนี้ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับสอบถามโปรโมชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger นะครับ Ford Everest นะครับสามารถสอบถามพูดคุยนะครับที่เบอร์ที่ก๊อปขึ้นไว้ให้นะครับ โทรมาปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์นะครับโทรมาพูดคุยเกี่ยวกับสเปครถนะครับรูปแบบการตกแต่งนะครับก๊อปยินดีให้บริการนะครับยังไงรบกวนคุณลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube ก๊อปด้วยนะครับและเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ